โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแม่มันจะมาเล่นเกม Dynasty Hero วันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 777 นะครับหนทางสู่ตัวจูล่งวันนี้เป็นวันที่ขอรับอาหารก่อนละกัน วันนี้เป็นวันที่ 66 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เลเวลผม 100 แล้วแต่ว่า 100 เนี่ยเดี๋ยวมันเปิดอีกทีอีก 14 วันนะครับเปิดเป็นเลเวล 120 นะครับก็เดี๋ยวทำอะไรรอไปเพราะว่าไอ EXP อ่ะมันยังเดินอยู่นะครับเดี๋ยวมันครบ 14 วันปุ๊บนี่เดี๋ยว EXP มันก็ถูกใช้มันก็จะอัพขึ้นไปอีก 100 100 200 300 400 5นู่นไปนู่นเลยเพราะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมทำภารกิจต่อนะครับมาแวะดูอุดมการณ์ผู้ยิ่งใหญ่อีกนิดนึงนี่ครับจิกจิ๊กซอว์ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืม นี่ ทำภารกิจแล้วก็กดรับเนี่ย <coughs> มากดรับไปครับ เนี่ยครับทำภารกิจโดยปกติธรรมดาของเราเนี่ยนี่ก็ได้ รับมาเยอะเลยครับ เนี่ย กดรับไปรับไปเรื่อยๆ เนี่ยจนกว่าจะรับไม่ได้เนี่ยภายในจรอะไรไป โอ้รัวๆเลยครับรัวๆเลยครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะรอสักแป๊บหนึ่งอย่างนี้พอหมดแล้วก็จริงๆมันมีอันนี้ด้วยนะเพื่อนๆผมเห็นไหมมันมีส่งแชท Dynasty Hero ในช่องแชทอุดมการณ์เพื่อนๆอย่าลืมทำส่งกันนะเพราะว่าผมเห็นในเนี่ยมีคนส่งกันเพียบเลยนะครับช่องนี้แล้วก็ช่องอุดมการณ์ตรงนี้นะครับเห็นไหมโอ้พิมพ์ Dynasty Hero กันเพียบเลยนะครับก็ทำแล้วก็จะได้ quest ตรงนี้มานะครับแล้วก็มาอย่าลืมหาช่องว่างๆนะครับที่ยังไม่เต็มร้อยนะครับแล้วก็ บริจาคไปครับบริจาคให้สุดครับเพราะว่าของพวกนี้มันดองไม่ได้นะครับดองไม่ได้นะครับก็ต้องบริจาคให้สุดไปเลยครับโบ๊ะมานี่เห็นไหมได้ตำลึงด้วยนี่ครับสิ่งที่ดีเลยครับแล้วก็อันดับนี่เหมือนเดิมเก็บตกนะครับว่าอันดับเนี่ยมันมีอยู่2อันนะครับจูยี่กับเสี่ยวเกี้ยวนะครับมันอยู่ที่ว่าตอนแรกเรากดอะไรมานะครับคือเห็นไหมตอนแรกเห็นไหมเรากดอยู่ฝั่งเสี่ยวเกี้ยวนะครับถ้าอยู่ฝั่งเสี่ยวเกี้ยวแล้วอันดับมันก็จะอยู่ฝั่งเสี่ยวเกี้ยวนะครับนี่เห็นไหมนี่อันดับจะอยู่นี้นะครับเพราะนั้น ถ้าสำหรับคนที่เติมหรือเน้นอันดับเนี่ยเพื่อนๆก็ เข้ามาดูด้วยว่า อยู่ฝั่งไหนคนจะกดน้อยนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูมันพอๆกันนะครับเท่าที่ผมดูอ่ะมันพอๆกันเลยเนี่ยอันดับ 10 7,000 แต้มใช่ไหมอันดับ 10 ตรงนี้ 8,000 แต้มเห็นไหมเนี่ยครับมันพอๆกันนะครับมันพอๆกันและเดี๋ยววันสุดท้ายเดี๋ยวก็มีคนดองมีคนอะไรไว้อีกนะครับเดี๋ยวก็กดปุ๊บเนี่ยก็โหเยอะกว่านี้เยอะนะครับก็ดูตรงนี้ผม 1,600 แต้มเนี่ยยังไม่ติดอันดับเลยนะครับไม่ติดอันดับเลยนะครับก็ไม่ต้องหวังอะไรครับก็ ทำ quest แล้วก็ส่งอันนี้พัสดุไปรอรับรางวัลพรุ่งนี้แทนนะครับนี่ของแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ นี่ แล้วก็ฝั่งซ้ายเห็นไหมว่าความคืบหน้า 63.12% และส่วนฝั่งขวานี่ 55% ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสุดท้ายวันสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวฝั่งนี้อาจจะครบ100ก่อนเราก็ได้ของพวกนี้มาแล้วเดี๋ยว ที่เหลือเนี่ย มันจะถูกเอามาใส่ตรงนี้แทนนะครับคือยังไงก็ครบ102ช่องเลยครับทั้ง2ฝั่งเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมาวันนี้นะครับดูตัวจูล่งของผมตอนนี้ผมมีความคืบหน้าอีกนิดนึงนะครับตรงที่ผมสามารถ นี่ผมจะทำตรงนี้ครับ รองเท้าตรงนี้นะครับผมสามารถทะลวงขีดจำกัดเป็นรองเท้าทองได้นะครับ ก็เพื่อความเก่งขึ้นนะครับสิ่งที่ผมเน้นรองเท้าเพราะว่าอะไรครับ อย่างนี้ครับพอของแดงของแดงแล้วก็ของทองเนี่ยของทองเนี่ยถ้ามี2ชิ้นเนี่ย บวกโบนัสโจมตีอีกนะครับถ้าเราเอาเป็นของทอง2ชิ้นแล้วของแดงมันก็จะเหลือ2ชิ้นนะครับของแดงเหลือ2ชิ้นมันก็ยังมีโบนัสโจมตีอยู่นี่ครับเน้นโจมตีเน้นๆเลยครับเพราะนั้นนี่ผมจะเอาโบนัสโจมตีบวก 4,800 ด้วยนะครับแล้วก็สาเหตุที่ ผมใช้เลือกรองเท้าเนี่ยเพราะว่ารองเท้ามันบวกฮิตครับนี่รองเท้ามันบวกฮิตนะครับยิ่ง เพราะว่ามันจะทำให้ตีไม่พลาดนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะทะลวงขีดจำกัดเลยครับทะลวงขีดจำกัดโดยใช้รองเท้าแดงนี่1อันเห็นไหมโบ๊ะเข้าไปแล้วก็หลีจี้โจอี้อย่างละ12นะครับผมก็ดองเอาไว้อย่างนี้แหละเห็นไหมเนี่ยครับใช้หลีจี้โจอี้เยอะนะครับก็เลยดองไปเลยครับแล้วก็กดไปเลยครับนี่ครับรองเท้าแดงนะครับเตรียมตัวกดนะครับใน3 2 1 0ปึ้งไปแล้วครับผมนี่พลังลบก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวจูลงเราก็จะโหดขึ้น แล้วก็เราสามารถสกัดต่อได้อีกเห็นไหมสกัดต่อเดี๋ยวก็มาครับ23แล้วเดี๋ยวก็เป็น24ก็จะได้ไอ้โบนัสตรงนี้แหละมาเพิ่มอีกนะครับมากดนี้แล้วก็ จริงๆเราสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้อีกนะปลดล็อกใช้500อันเนาะ มา500ก็ได้มาเอาซุนเซ็กมาครับปลดล็อกเลยครับนี่ปลดล็อกเรียบร้อยใช้500หยกนะครับก็เนี่ยปลดล็อกมาแล้วก็เดี๋ยวหาของมาใส่เพิ่มแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเอาอะไรใส่เพิ่มนะเดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้านะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวค่อยมาใส่นะ แล้วก็ มา นี่ครับตัวทองที่ได้นะผมก็จะเล็งสนมโชว์ไว้นะครับเพื่อ เดี๋ยวนะตัวทองที่ได้เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึง กลศึกนะกลศึกตัวทองที่ได้ผมเล็งคมดาบมากเหลือนะแต่มีกวนรออยู่หนึ่งตัวนะยังขาดหวังยี่กับโจปูอี้นะ มาเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันมา ตอนนี้เพื่อนๆนี่แปลงเป็นไอ้นี่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เดี๋ยว เราจะมา ลองดูอันดับของเราติดยังไม่ติด มา เดี๋ยวเราต้องปลดกลศึกตรงนี้เลยนี่ครับโอ้ไวพันเทพกดได้แล้วก็จริงๆแต่ที่ผมอยากได้จริงๆคือบุกตะลุยนะใช้ไต้เกี้ยวกับซุนซั่งเซี่ยงเหรอไต้เกี้ยวกับซุนซั่งเซี่ยงเรามีตัวไหมนะ กดไปไต้เกี้ยวกับซุนซั่งเซี่ยงเดี๋ยวเราดูขุนพลตรงนี้นิดนึงวุยโก ง่อก๊กว่ามีตัวเยอะไหม ตัวก็มีไม่เยอะมากนะอาจจะไม่ได้กดมาว่ะใช้10ตัวแต่โจ๊กก๊กเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหเพียบ เพียบอยู่ก็ เดี๋ยวค่อยคิดละกันเดี๋ยวค่อยคิดละกันแต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามีกลศึกเหลือเนี่ยเอามาใส่เลยครับเรามีชำนาญเส้นทางของอุยซีอยู่มีจูล่งมีเล่าปีแล้วใส่อุยซีไปแล้วกันนี่ครับเพราะอุยซีตายง่ายนะตายง่ายเรามาใส่จูล่งแทนนะครับจูล่งแทน มาอย่างนี้เลย แล้วก็ อุ๊ย อุยซีตัวนี้อันนั้นได้เหรอเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ สกัดได้เอาสกัดได้สกัดไปเลยครับ นี่พลังรบก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็จริงๆยังขาดตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆสกัดตรงนี้นะโอ้สกัดเอาไม่ได้แล้วเพื่อนๆเราสามารถสกัดนี่สลักได้นะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมมากดสลักกันนะวิธีได้ไอ้ตรงนี้มาของผมนะเพื่อนๆได้มาจากตรงนี้นะนี่ ร้าน ขอดูแป๊บนึง อยู่ไหนร้านสมบัตินี่ครับร้านสมบัติตรงนี้เห็นไหมผมซื้อทุกครั้งนะครับผมซื้อทุกครั้งนะครับใช้ไอ้ตรงแต้มเนี่ยแหละซื้อทีละ50ทีละ50ก็รวมกันก็ได้ประมาณนี้แหละแล้วก็นี่ครับมันก็ทำให้เก่งขึ้นนะเนี่ยกดสลักไปเรื่อยครับกดสลักไปเรื่อยเลย โบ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 เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเห็นไหมขึ้นมาอันเนี้ยมันเป็นสลักต่างจากไอ้อาวุธธรรมดานะครับถ้าเป็นสลักของ ไอ้ตัวพวก ตำราอะไรพวกเนี้ยคือกดเพื่อนๆกดยาวๆไปเลยกดไปจนเกือบหมดนั่นแหละครับเพราะว่าอันนี้มันคือ เนี่ยครับเก็บ EXP นะถ้า EXP เนี่ยหลังจากความคืบหน้าเต็มจะสุ่มเพิ่มเลเวล1รายการนะครับแต่มันมีโอกาสโชคดีที่ไม่ต้องเต็มมันก็จะขึ้นอัพเลเวลให้นะครับแล้วไอ้อันที่เราสุ่มเนี่ย เลเวลมันจะไม่มีลดลงนะครับเลเวลจะไม่มีลดน้อยลงนะครับ เนี่ยครับมันจะต่างกันอยู่นะเพื่อนๆก็เนี่ยกดไปอ้าว20แล้วนี่หว่ามาผมกดเก็บก่อนเลย20มาขอลองดูทีนี้มีโบนัสป้องกันรักษาลด damage ก็ถือว่าดีครับ กดไปปึ้ง เพิ่ม damage ผ่านไหม HP ลด damage PVP อันนี้ก็เก็บไว้HP โบนัสรักษาโบนัสป้องกันผมว่าอันนี้ยังดีกว่ามาเปลี่ยนไปไอ้นี่ด้วยครับนี่กดไปเลยครับกดไปยาวๆครับกดไปยาวๆนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมพลังรบเราเพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมพลังรบเราเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ กดไปเยอะๆก่อนครับกดไปเยอะๆก่อน โอ้นี่เป็นต้านคลีเหรอ มากดไปยาวๆครับ อึ๊บ ทนดูสักนิดนึงเนี่ยครับ เก็บทีละ10เนี่ยครับพอเลเวลเต็มก็มันก็จะอัพ เลเวลให้เลยทันทีนะครับ มา จนใกล้หมดแล้วเราเก็บมาก่อนแล้วเราก็มาดู โอกาสต้านคีโบนัส SP ต้านวุยเพิ่ม damage เหรอลองกดไปเผื่อจะได้ของดี เพิ่ม damage ต้านโจ๊กไม่เอา3 2โบนัสรักษาโบนัสโจมตีลด damage อันนี้อาจจะดี ผมเอาเลยครับอย่างนี้ก็เก็บไว้ก็เก็บไว้เห็นไหมว่าเพื่อนๆพลังลบเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ไอของพวกนี้มันใส่ไอตรงนี้ได้ด้วยนะใส่เหล้าปีนะครับเหล้าปีเนี่ยสลักเนี่ยได้โบเหล้าปีเก็บไว้สักหน่อยนึงเนี่ยครับนี่เหล้าปี โบ นะครับ กดไปอีกสักหน่อยนึง นั่นแหละครับเก็บมาเลยอย่างเงี้ยครับก็พลังลบก็เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็มาเรามาดูพลังลบกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมขออัพเครื่องรางก่อนเครื่องรางออกไม่ได้แล้ว มากลับมาดูนะครับ อันดับของเราอ้าวขึ้นมาอันดับ50เลยนะครับจากที่ไม่ติดนะครับนี่ขึ้นมาแล้วนะอ้าวมาลองตีเหมือนเดิมครับตีเหมือนเดิม ดูครับนี่ครับเจอถงหยวนด้วย มาครับ จูล่งของเรานะครับมีนี่ครับของทอง2ชิ้นแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่ ตีเข้าไปครับตีเข้าไป มาลุยต่อ มาถงหยวนนี่ก็สวนแรงเหลือเกินแต่ว่ามาเล่าปีเรายังอยู่นะครับคอยให้อยู่นี่จูล่งเลือดเต็มแล้วมาตีถงหยวนต่อปุ้งนะครับถึกมากๆถงหยวนเขาถึกจริงๆน่ากลัวมากแล้วถงหยวนเขาตีกลับมาโอเคเล่าปีเรายังถึกอยู่นะครับจูล่งเราก็ยังถึกนะนี่คูณ6ไปแล้ว มา ปึ๊บ มาจูล่งตีต่อนั่นนะครับปึ้งอ้าวนะครับอย่างน้อยตัวเขาหายไปอีกหนึ่งตัวนะครับลดการกระจาย damage ลดลงนะครับมาต่อครับเนี่ยครับตีเล่าปีทีก็ดูฮิวปึ้งเข้ามานี่เลือดเกือบเต็มแล้วก็ฮิวขึ้นมาเลือดเต็มเลยครับจูล่งของเราเนี่ยครับก็คือถงหยวนเขาตีเราไม่เข้าแล้วนะครับแต่ว่ามายังอยู่ครับถ้ายังอยู่เราก็ยังต้องตีต่อนะครับนี่โทเค็นเราคูณ9ไปแล้วครับตีขึ้นมาครับถงหยวนปึ้งนี่ครับตีจนเล่าปีเขาตายไปเลยนะครับเพราะว่าโดนถุงท้อนะครับสะท้อนมานะครับ โดนถุงท้อกระจาย damage นะครับแล้วถงหยวนตีเราไม่เข้าเลยครับยังตีเราไม่เข้าอยู่แล้วก็นี่ครับเล่าปีฮิวกลับมานะครับตนจูล่งมาตีธรรมดานั่นยังไม่หาย นั่นแหละครับยัง turn ที่6อยู่นะเห็นไหมยิ่งนี่ครับโทเค็นของเราคูณ12ไปแล้วนะมาต่อครับตีต่อไปเลยครับ จูล่งของเรา เก็บงานนั่นนะครับ ตีรอบที่2นั่นนะครับ จนหายชนะไปเลยนะเนี่ยครับ ยังสู้ได้นะ ยังสู้ได้ มาต่อเลยครับลูฟี่ นี่ครับสนมโชโอ้มาไหนมาลองโจมตีดูครับ จูล่งของเรา ลุย ปึ้งโบขึ้นมานั่นแหละครับเสี่ยวเกี้ยวเขาหายไปแล้วหนึ่งนะครับ มาต่อเลยครับสนมโชนี่เขาก็ตีเรามาดูแรงมากๆนะจูล่งหายไปเลือดเกือบครึ่งเลยนะครับ แต่ว่ามายังอยู่ครับเล่าปีของเราก็ฮิวกลับมาเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้ว มา ต่อ จูล่งตีสนมโซตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ตีเสี่ยวเกี้ยวหายไปอีกเลยนะครับ นี่ครับเก็บงานได้สบายครับ ทีมถึกของเรานะครับนี่ โอ้ยเจอซุนเกียนอยู่ข้างหน้านะครับ เอามาดูกันรับมือยังไงครับ มาดูกันครับนี่จูล่งตีปึ้งนะครับ โดนแถวหลังกำเหลงตายไปเลย นั่นแหละครับ โดนกำเหลงตายไปแล้ว โชคดีนะครับที่เขาวางซุนเกียนไว้ตรงกลางนะครับ ข้างหลังเป็นกำเหลงนะครับทำให้จูล่งเนี่ยตีโดนกำเหลงแล้วก็ ง่ายๆเลยครับ ตัว damage ของเขาไม่มีแล้วนะครับ ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับ มาต่อท่าน one more มาครับนี่เจอจูล่งเหมือนกันนะครับ แต่จูล่งเขาไวกว่านะครับเขาก็ พุ่งขึ้นมาแล้วนี่ครับ ตีมานะครับ เพราะว่าเขาพลังลบเยอะกว่าเรานะครับ แล้วก็ตีไหลมาจนชนะได้เนี่ยครับเนี่ยเพื่อนๆก็เดี๋ยวเล่นตามกันได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาอัพของต่อนะครับ มานี่ครับ ทีมนี้เหมือนกัน ทีม8โจจูเหรอปึ้งหายไปปึ้งหายไปเอ้ารีโป้มาเตอร์ไหลต่อไหลต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละครับไหลต่อจนตายไปเลยนะครับนี่ครับง่ายมากนะครับนี่ครับ ทางจูลงของเราชอบมากนะครับ ตัวเยอะอ้าวมาเทพบูกุนอูเอามาลองตีกันดูหน่อยนะครับ ตอนนี้ของเราได้โจมตีก่อนอีกแล้ว แล้วก็ตีเสี่ยวเกี้ยวขึ้นมาอ้าวหายไปแล้วนะครับ มาเอ้าดันติดมิดกวนอูซะได้โหน่าสงสาร ทีนี้ก็โดนนะครับสวนหายไปเลยนะครับ โชคเสียดายกดตีมิดนะ ผมขอลองตีอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าติดมิดหรือเปล่า เอามา แต่น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ พลังลบอาจจะห่างกันเกินนะครับห่างกันเกิน ตีมาแล้วครับ ปึ้ง มา นั่นแหละครับ แล้วก็ตีติดมิดอีกแล้วอ้าวอาจจะเป็นถุงนะครับเขาใส่ถุงหรือเปล่าขอดูกระบวนทัพหน่อย โอ้ยไม่ได้ใส่ถุงว่ะแต่ว่าโอ้นี่ครับ ก็ของดีทั้งนั้นนะครับ ของแรงนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวสุดท้ายปิดท้ายด้วยเท่านี้แล้วกันนี่ครับ พลังลบต่างกัน อยู่ประมาณนึงเลยนะมาลองดูครับเอาลิโป้เราเขาได้เปิดก่อนว่ะแล้วลิโป้เขารู้สึกว่าแรงมากๆนะครับ ตีมาทีหายยกทีมเลยครับยังสู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเล่นไปเรื่อยๆแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ ค่อยๆอัพตัวเองไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับโยโย่ฮู้ฮู้